กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง เป็นมนุษย์สุดประเสริฐเลิศอย่างยิ่ง เพราะมีสิ่งนิ่งคิดจิตพัฒนา เมื่อฝึกฝนตนเองเพ่งตรวจตรา จะมีค่าหาใดเปรียบเทียบไม่มี เป็นมนุษย์จะดีได้ให้ฝึกตน แม้เป็นคนด้อยค่าด้อยศักดิ์ศรี พัฒนากายจิตเพิ่มทวี ตนจะดีมีค่ามากหากฝึกตน